โอ้อยู่ไกลๆเห็น เจ้า กระรอกกระโจน ขอมาดูหน่อยนะครับ เห็นเขากระโจนโครมครามลง ไปไหนเลย โจนลงนี่โครมครามเลย เห็นตัวไหมเนาะ ตามดูกระรอกนะครับ พร้อมกับ ฟังข่าวสาร จาก เทศบาล สารภีไปในตัวนะครับ โอ้ดอกไม้ ดอกพุด ดอกพุดเก็บบูชาพระครับ เก็บบูชาพระโอ้ดีดอกพุด
ปัจจุบัน ได้เริ่มต้นแต่งบประมาณพ.ศ. 2569 แล้ว ตั้งแต่วันที่
โอ้นี่ต้นเสียนทอ ที่ปลูกไว้นี่ นะก็ได้กินลูกเด้อนี่ เสียนท้อเสียนทอ ปลูกไว้ ซับแนวตลิ่ง ได้ประโยชน์ มากมาย เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ เราตามไปดู เจ้ากระรอก อีกหน่อยครับ โอ้นี่ เถาวัลย์ชนิดนี้เดี๋ยวก็ออกดอกให้ชื่นชมแล้วเนอะนี่ หน่อยก็ได้ชมดอกสวยๆของเปิ้ลแล้วนะครับ อย่าไปตัดเกาเปิ้ลทิ้งเด้อ อย่าให้เปิ้ลออกดอกให้ชื่นชม มีดอกไม้แล้วสวยงามดีกว่า ดู ใบไม้แห้ง ความเขียวขจีดอกบาน สวยใสโสภา ชมแล้วทำให้มีชีวิตชีวา ตามไปดู เจ้ากระรอกอีกก่อน
และขอเชิญชวนท่านของเรา ทำให้ประเทศไทยของเรา มีอากาศในตอนเช้า และมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก และหากพูดถึงอุณหภูมิ และน้ำสามารถติดต่อไปจังหวัดภาคกลาง และโรงเรียนสาธารณสุขเทศบาลตำบลหัวปู โทร 053 963 590 053 963 590 หรือ 093 535 5530 093 535 5530 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และหากประชาชนท่านใดมีข้อสงสัย หรือต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 053 325 669 053 325 669 ในเวลาราชการ เราข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณ และน้องประชาชน ที่ได้ติดตามรับฟังข่าวสารจากทางเทศบาลตำบลหัวปู และขอให้ความสุขในการและพื้นที่ ขอขอบคุณค่ะ